สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่างโต้งในช่อง ช่างโต้ง Channel อีกแล้วนะครับผม ครับวันนี้จะพามาดูหลอดตะเกียบนะครับผม หลอดตะเกียบที่หาดูได้ยากนะครับเนี่ยครับตาม บ้านเรือนหรือว่าที่พักอาศัยทั่วไปนะครับไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้เป็นหลอดตะเกียบ แบบแท่งคู่นะครับ นี่ แท่งคู่จะมี2แท่งนะครับอันนี้ ก็จะมีขนาด อันนี้ผมเอามาให้ดูนี่จะมีขนาด11วัตต์นะครับนี่11วัตต์ แล้วก็9วัตต์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ที่ผมเอามาให้ดูนี่เป็นหลอดฟิลิปนะครับเหตุผลที่เอาหลอดฟิลิปมาให้ดูก็ ที่สำนักงานหรือว่าที่ทำงานผมใช้นะครับใช้ฟิลิป นะครับก็จะมีฟิลิปหมดเลยครับ สังเกตว่าคลิปที่ผมทำคลิป ผ่านๆมาก็ จะใช้ หลอดของฟิลิปหมดเลยนะครับ เพราะว่า จากการใช้งานนะครับก็ จะมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้าง จะยาวนานกว่า หลอดยี่ห้ออื่นๆนะครับ อันนี้ผมจะพามาแกะดูนะครับ หลอด9วัตต์นะครับดูขั้ว นะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นขั้วแบบเสียบนะครับนี่ เสียบปุ๊บก็จะมีล็อกตรงนี้นะครับ อยู่ที่ขั้วมันก็จะมีเป็นสปริงโค้งนะครับสปริงโค้งเวลาเราเสียบเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นล็อกสปริงโค้งล็อกอย่างนี้นะครับนี่ นะครับ11วัตต์ก็เป็นเหมือนกันครับ เป็นลักษณะเดียวกัน นะครับ เราตะเกียบ คู่นะครับอันนี้ ผมจะแกะ11วัตต์ให้ดู10วัตต์ก็เป็นเหมือนกันนะครับลักษณะเดียวกันนี่ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นหลอดที่หาดูได้ยากนะครับตามบ้านเรือนไม่ค่อยเจอนะครับ ตาม โรงแรมก็จะไม่ค่อยเจอนะครับ ในปัจจุบัน นี่ครับ แล้วก็จะมีหลอดนะครับ หลอดตะเกียบ นะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับ หลอดตะเกียบที่เป็น นะครับ อันนี้แท่งมีแท่ง2คู่นะครับ นี่ นะครับจะมีแท่ง4แท่ง แท่ง2คู่นะครับ เนี่ยลักษณะนี้ นี่นะครับ แต่นะครับ ขา ขั้วหลอด จะแตกต่างกันนะครับ13วัตต์อันนี้ผม เอา18วัตต์นะครับกับ13วัตต์มาให้ดูนะครับ นี่นะครับ13วัตต์ กับ18วัตต์นะครับ นี่ ดูนะครับ อันนี้นะนี่นะครับ ให้เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆลองสังเกตดูตรงนี้นะครับนี่ เดือยตรงนี้เดือยตรงนี้นะครับ นี่ กับตรงนี้นะครับ อันนี้ของ18วัตต์นะครับนี่จะอยู่อย่างนี้นะครับนี่ นะครับเป็นเดือย เนี่ย นะครับ เป็นเดือยคล้ายๆร่องนะครับ ที่มันจะไปรับกับ ตัวขา ขั้วหลอดนะครับ สังเกตดูตัวนี้นะครับนี่จะแตกต่างกันนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่จะแตกต่างกันนะครับแต่ว่าลักษณะ ไอตัวขาล็อกนะครับกับ ขาของหลอดนะครับ จะเหมือนกันนะครับเนี่ยเหมือนกันเลย นี่ตัวนี้จะเหมือนกันครับ ขาล็อกนี่ก็เหมือนกัน ขาหลอดก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเนี่ยครับนี่ จะแตกต่างกันนะครับนี่ ครับสำหรับหลอด ตะเกียบ รุ่นนี้นะครับแบบนี้ใช้คู่กันกับบาลาดนะครับ ถามว่าไม่ใช้ได้ไหมไม่ใช้ ก็ได้นะครับแต่ว่าหลอดเนี่ยจะมีอายุการใช้งานสั้นนะครับ ถ้าไม่ใช้บาลาดมันก็เหมือนกับหลอด ประหยัดทั่วไปนะครับ ประมาณนี้ครับเป็นหลอดที่หาดูได้ยากนะครับ เนี่ยหาตามบ้านไม่มีนะครับหาดูตามบ้านไม่มี ครับก็สำหรับคลิปนี้เป็นการเอาหลอดที่ หลอดไฟที่หายากเนาะมาให้ดูนะครับ เอามาให้ดู ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชม ในช่องช่างโต้ง ใหม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของ ช่องช่างโต้ง Channel นะครับ ก็สำหรับ ท่านใดที่มีคำแนะนำหรือคำติชมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็จะนำ ทุก คำแนะนำและคำติชมนะครับ มาแก้ไขและปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปของช่างโต้งทุกคลิปนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ